ประเพณีบุญบั้งไฟเป็นประเพณีของภาคอีสานของไทยเรา มีตำนานมาจากนิทานพื้นบ้านของภาคอีสานเรื่องพระยาคันคาก เรื่องผาแดงนางไอ่ ซึ่งในนิทานได้กล่าวถึงการจัดงานบุญบั้งไฟเพื่อเป็นการบูชาพระยาแถน หรือเทพวสการเทพบุตร ซึ่งชาวบ้านมีความเชื่อว่า พระยาแถนมีหน้าที่คอยดูแลให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล ทั้งยังมีความเชื่อว่าหากหมู่บ้านใดไม่จัดทำการจัดงานบุญบั้งไฟบูชา ฝนก็จะไม่ตกถูกต้องตามฤดูกาล อาจก่อให้เกิดภัยพิบัติกับหมู่บ้านได้ ในงานประเพณีบุญบั้งไฟมีกิจกรรมหลายอย่างตั้งแต่การจัดขบวนแห่บั้งไฟ การเสริงบั้งไฟ และการละเล่นต่างๆที่แสดงถึงวิถีของคนในท้องถิ่น เช่นการทอดแห หาปลา การสักสุ่ม ขบวนเสริงแต่งกายสวยงามตามแบบโบราณครับ เสริงเนี่ยเป็นกาบให้คติธรรมตามหลัก พระพุทธศาสนาอันงดงามล่ะครับ บั้งไฟแต่ละอันที่เข้ามาขบวนแห่ก็จะถูกตกแต่งประดับประดาอย่างสวยงามด้วยลวดลายไทยสีทอง ว่ากันว่าศิลปะการตกแต่งบั้งไฟเนี้ยนายช่างจะต้องสับและตัดลวดลายต่างๆนี้ไว้เป็นเวลานานเป็นเดือนครับ แล้วจึงมาทากาวติดกับลูกบั้งไฟ ส่วนหัวบั้งไฟทำเป็นรูปต่างๆ ส่วนมากนิยมทำเป็นรูปหัวพญานาคอ้าปาก และลิ้นพ่นน้ำได้ ตัวบั้งไฟจะนำไปตั้งบนฐาน ใช้รถหรือเกวียนเป็นพาหนะ นำมาเดินแห่ตามประเพณีกันล่ะครับ โดยมีหลายชนิดด้วยกันทั้งบั้งไฟกิโล บั้งไฟหมื่น บั้งไฟแสน บั้งไฟกิโลนั้นนะใช้ดินประสิวหนัก 1 กิโลกรัม บั้งไฟหมื่นใช้ดินประสิว 12 กิโลกรัม และบั้งไฟแสนใช้ดินประสิว 10 หมื่นหรือ 120 กิโลกรัม เมื่อตกลงกันว่าจะทำบั้งไฟขนาดไหน ก็จะมีการหาช่างมาทำ โดยช่างที่ทำบั้งไฟนั้นสำคัญมากต้องเป็นผู้ที่มีฝีมือในการคิดคำนวณผสมดินประสิวกับถ่านไม้ หากทำไม่ถูกบั้งไฟจะแตกและไม่ขึ้นสู่ท้องฟ้ากันล่ะครับ สำหรับไม้ที่ทำเป็นเสาบั้งไฟนั้น ต้องเป็นไม้ไผ่ที่มีลำปล้องตรงกันเสมอกัน จะนำส่วนโคนต้น เพราะมีความหนาและเหนียว นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันจุดบั้งไฟ ซึ่งจะมีการแบกบั้งไฟไปยังฐานยิงในที่โล่ง ถ้าบั้งไฟของใครจุดแล้วยิงไม่ขึ้น คนทำบั้งไฟจะถูกโยนลงในโคลน ถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันมาอีกด้วยนะครับ สำหรับประเพณีบุญบั้งไฟก็มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ ถึง 6 จังหวัดในภาคอีสานครับ โดยเพจข่าวสารการท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็มีการเชิญชวนให้ไปเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟ ให้มีการไปปักหมุดเดินทางท่องเที่ยวกันนะครับ งานดังๆ งานใหญ่ๆ ของประเพณีบุญบั้งไฟก็อย่างเช่น บุญบั้งไฟที่ยโสธรที่จะจัดกันที่สวนสาธารณะพญาแถน ก็จัดประมาณช่วงเดือนพฤษภาคม ส่วนที่กาฬสินธุ์ก็น่าจะจัดช่วงเดียวกันครับ ก็จะเป็นการ จัดงานที่เขาเรียกว่าบุญตะไลไฟตะไลล้านบ้านกุดว่า จัดที่เทศบาลตำบลกุดว่า จังหวัดกาฬสินธุ์มีตะไล2ล้านตะไล10ล้านตะไล20ล้านที่ทะยานเหินขึ้นฟ้าบูชาพญาแถนกันล่ะครับ ในช่วงเวลาเดียวกันก็มีที่ร้อยเอ็ดนะฮะที่มีประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรอันนี้ก็ดังมากครับ ก็จัดขึ้นในช่วงวันที่2ถึง4มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ที่บ้านดอนพระจันทร์อำเภอพนมไพรจังหวัด ร้อยเอ็ดครับ ส่วนใครพลาดในปีนี้ ปีหน้าก็ปักหมุดเอาไว้กันนะครับ และนี่คือ ISAN STORY ในวันนี้ครับ